มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อนุมัติแล้วจ่ายชดเชยโควิด-19 รัฐบาลไฟเขียวกฎกระทรวงแรงงาน จ่ายผู้ประกันตนได้รับผลกระทบ เมื่อวันที่ 31 ธันวาคม นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่า ราชกิจจานุเบกษา ได้เผยแพร่ประกาศกฎกระทรวง การได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงาน เนื่องจากมีเหตุสุดวิสัยอันเกิดจากการระบาดของโรคติดต่ออันตราย ตามกฎหมายว่าโควิด-19 พ.ศ. 2563 ซึ่งบัดนี้มีผลใช้บังคับแล้ว และมีผลย้อนหลังคุ้มครองนับตั้งแต่ 19 ธันวาคมเป็นต้นมา นายสุชาติกล่าวต่อว่า รัฐบาลโดยการนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้คำนึงถึงและเล็งถึงพี่น้องผู้ใช้แรงงาน ลูกจ้างผู้ประกันตน ที่จะมีผลกระทบในการขาดรายได้ และความเป็นอยู่ และเพื่อให้การช่วยเหลือชดเชย ให้ลูกจ้างผู้ใช้แรงงาน ผู้ประกันตนที่ต้องหยุดงานสืบเนื่องจากการแพร่กระจายโควิด-19 นายสุชาติกล่าวอีกว่า ทั้งนี้สาระสำคัญคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ซึ่งท่านได้กำกับดูแลกระทรวงแรงงาน ได้สั่งการเป็นนโยบายให้ตน ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เร่งหามาตรการช่วยเหลือผู้ใช้แรงงาน ลูกจ้าง เพื่อเตรียมการรองรับ โดยจ่ายชดเชยให้ผู้ประกันตน 50% ของค่าจ้างรายวัน หรือในเงินเดือนไม่เกิน 15,000 บาท โดยให้ได้รับตลอดระยะเวลาที่มีการกักตัวหรือเฝ้าระวังการแพร่กระจาย หรือทางจังหวัดนั้นๆได้มีคำสั่งปิดสถานที่ดังกล่าว แล้วแต่กรณี แต่รวมกันไม่เกิน 90 วัน รัฐบาลต้องการดูแลและช่วยเหลือพี่น้องประชาชน และผู้ใช้แรงงาน ในยามสถานการณ์แบบนี้อย่างเต็มที่ ผมในนามรัฐบาลขอให้กำลังใจทุกท่าน เชื่อว่าทุกอย่างจะกลับมาเป็นภาวะปกติในเร็วๆนี้ เหมือนอย่างที่ผ่านมา และขอให้เชื่อมั่นและให้กำลังใจกันและกัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกล่าว รัฐบาลไฟเขียวกฎกระทรวงแรงงาน จ่ายผู้ประกันตนได้รับผลกระทบโควิด 50% ของค่าจ้าง ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ